มิตซูออกง่าย ใครๆก็ออกได้ Pajero คันนี้ดาวเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ แต่งอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมป๊อปอายนะครับจากเพจมิตซูออกง่ายป๊อปอายจัดให้นะครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับรถของ เอฟ ซี หรือรถของลูกค้าชื่อพี่นิ่มนะครับผมเป็น เอฟ ซี จังหวัดภูเก็ตนะครับผมคันนี้เป็น Pajero จี ที Plus นะครับผมแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยเบื้องต้นกล้องไปดูเลยครับ รอบคันได้เลยครับอ่าคันนี้นะครับจะเป็น Pajero ตัว จี ที Plus นะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมมีสีให้เลือกนะครับ สีขาว สีดำ สีเทาดำ สีเงินนะครับผมอ่า <coughs> เครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไมเวคคีนดีเซลนะครับผมขับขี่สนุกแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมอ่ามาดูกันเลยคันนี้เป็นสีเทาดำนะอ่าเบื้องต้นก่อนเลยนะครับผมคันนี้พี่นิ่มนะครับผมแต่งในส่วนของฝากระโปรงครับอ่าฝากระโปรงเนี่ยเราเลือกเป็นในส่วนของตัวโลโก้ตัว Pajero นะครับผมสีเงินตัดกับสีเทาดำเลยนะครับต่อมาในส่วนของ Pajero จี ที คันนี้เรายังได้ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์ bi แอล อี ดี นะครับให้ความส่องสว่างที่ดียิ่งขึ้นนะครับในขณะเปิดไฟหรือกลางคืน และมาพร้อมกับไฟส่องสว่างด้านข้างแบบ แอล อี ดี เหมือนกันเข้าโค้งอะไรเงี้ยมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับผมและต่อมาคันนี้ติดในส่วนของชุดแต่งด้านนี้เลยครับผมตรงนี้จะมีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะ ชุดแต่งอันนี้คือชุดแต่งของ Sport Rider M นะครับเป็นเวอร์ชันเป็น วี สาม แล้วกันอ่าคันนี้จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ให้เลยอ่าส่องสว่างเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูด้วยกันครับว่าเป็นแบบไหนเนาะและยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยนะเตือนการชนด้านหน้าให้ด้วยนะครับผมในส่วนของล้อแม็กนี่มาอย่างนี้เลยล้อแม็กจะเป็นขอบ สิบแปด นะครับให้มาจากโรงงานเลยเป็นยางของ Bridgestone นะครับผมแข็งแรงยึดเกาะถนนดี และยังมีในส่วนของกล้องรอบคันให้ด้วยนะครับผมกล้องมองภาพด้านข้างก็มีครบเลยอ่ามีชายบันไดสแตนเลสนะครับขึ้นลงรถง่ายๆเลยสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับและต่อมาในส่วนของฟิล์มรถยนต์พี่นิ่มเลือกเป็นบานหน้ากับหลังเนี่ยหกสิบแล้วก็ด้านข้างเนี่ยแปดสิบนะครับเราก็จัดให้เลยเป็นฟิล์มเซรามิกให้ด้วยนะคิ้วกันสาดติดให้เรียบร้อยครับพร้อมใช้งานเลยทุกสถานการณ์นะครับอ่าเดี๋ยวกล้องมาดูในส่วนของด้านหลังเลยนะครับด้านหลังนะครับผมของตัว Pajero จี ที Plus ในคันนี้นะครับผมเราจะมีในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยครับซ่อนอยู่ตรงนี้แล้วก็เราติดในส่วนของชุดแต่ง Sport Rider M เหมือนด้านหน้าเลยสังเกตเลยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมตัดกับสีเงินแล้วก็มีขีบแดงให้อ่าท่อจะเป็นท่อหลอกสี่ท่อนะครับพี่นิ่มเลือกเป็นทรงกลมนะและยังไม่หมดเท่านั้นนะตัวคันนี้ยังมีในส่วนของท้ายไฟฟ้านะครับผมอ่าสะดวกสบายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นอีกนะครับผมพูดง่ายคือมาครบเลยนะครับ อ่ะโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันนะครับ ว่ามีอะไรให้บ้าง ไปดูเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายใน ในส่วนของภายในนะครับผมสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ Mitsu Remote Control ได้หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะครับผมแปด speed นะขับขี่นุ่มนวลนะครับ เปลี่ยนเกียร์ นุ่มนวลเหมือนกันนะครับผมประหยัดน้ำมันด้วย และยังมีในส่วนของจอผู้โดยสารแถวที่สองนะครับผม ให้จากโรงงานเลยครับผมใช้งานได้ดีครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันเลยครับในส่วนของโปรโมชั่นนะ โอเคครับผมรถของพี่นิ่มคันนี้นะครับ Pajero ตัว จี ที Plus คันนี้นะครับผมดาวเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเรามีในส่วนของชุดแต่งให้นะครับพร้อมฟิล์มเซรามิกและของแถมพิเศษอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก หก สาม เก้า สี่ สี่ หก นะครับเมมเบอร์ผมไลน์ขึ้นเลยนะเป็นเป็นเบอร์ส่วนตัวเลยนะหรือติดต่อมาที่เพจเลยนะครับมิตซูออกง่ายป๊อปอายจัดให้นะครับผมโทรเข้ามาปรึกษากันได้เลยครับในเรื่องของการออกรถเงื่อนไขไฟแนนซ์ติดขัดอะไร โทรมาได้เลยครับผมหาทางออกให้ได้ทุกเคสนะโอเคครับผมยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับ สับตะไคร้